บักถั่วพุ่มฝักยาวพี่น้องจ๋า ผ่านไปแล้ว 1 เดือนกับอีกจักมื้อ วันนี้วันที่ 19 1 เดือนกับอีก 7-8 มื้อ ถ้าจำบ่ผิดไล่เอาพี่น้อง ปลูกวันที่ 12 สิงหา 2567 บ่ได้มาประมาณ 2 มื้อ เดี๋ยวพามาอัปเดตกันว่าเป็นจั่งใด นี่เลยพี่น้องจ๋า หลังจากที่ฝนตกอย่างต่อเนื่อง แมลงก็มารบกวน เนื่องจากว่าบ่ได้ป้องกันเด้อ ป้องกันบ่ได้ ฝนมา ฝนแปดแดดสี่ มื้อหนึ่งมีแปดฤดูพี่น้องจ๋า โอ้ย พุ้นนะ สภาพ ตอนนี้กำลังออกดอกออกหน่วยแล้วเด้อ อายุ 45 ถึง 60 มื้อก็ได้เก็บฝักพี่น้องจ๋า อันนี้คือ 1 เดือนกับอีกจักมื้อ เพราะว่าปลูกไปเมื่อวันที่ 12 สิงหา 2567 ตอนนี้เป็นแบบนี้พี่น้องจ๋า นี่คือลักษณะฝัก ลักษณะต้น ลักษณะดอกของถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง ปลูกง่าย บ่ต้องใส่ไม้ บ่ต้องใส่ค้าง บางต้นอาจสิมีเครือบ้างเด้อพี่น้อง แต่ก็บ่ถึงกับหลาย นี่ โตไวรัสพี่น้องจ๋า หลายๆ คนสอบถามมาว่าวิธีป้องกันแล้วก็แก้ไขจั่งใด บ่ทันสามารถกำจัดได้พี่น้อง แต่ว่าสามารถป้องกันบ่ให้ลุกลามได้ ก็คือฉีดยา ฉีด เขาเอิ้นหยัง กัปตัน อีหล่าใส่กัปตันเด้อ ในการฉีดพ่นเป็นเชื้อราดี โตนำพาหะเพิ่นก็น่าสิเป็นแมงหวี่ขาวนะคะ จากการสังเกตแล้วก็จากการซ้อมเด้อพี่น้องจ๋า นี่ลักษณะต้นเพิ่น ลักษณะการออกดอกออกช่อเพิ่น ประมาณนี้ รุ่นนี้บ่ทันได้ล้ม หรือว่าอาจสิบ่ทันล้มก็บ่ฮู้พี่น้องจ๋า เพราะว่าฝนบ่ทันตกใส่แฮง โดนฝนเบาๆ นะคะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่เพิ่นบ่ทันเคยเห็นหน่วยถั่ว ว่ามันเป็นแบบใด เดี๋ยวอีหล่าพาไปเบิ่งท้ายคลิปเด้อ กดใจกดติดตามไว้ ตอนนี้เบิ่งต้นมันไปซะก่อน นี่ ปลูกได้ตลอดปี แต่บ่แม่นถั่วปีนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นลักษณะหน่วยของถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพี่น้องจ๋า ฝักใหญ่ฝักยาวพันธุ์สีขาว ปลูกก็ง่ายกินก็แซ่บพี่น้อง ตามที่พี่น้องเห็นเลย ถั่วพุ่มฝักยาวที่ปลูกได้ตลอดปีเด้อ แต่ไม่ใช่ถั่วปีพี่น้องจ๋า ปลูกยามใดก็ออกหน่วยยามนั้น ฤดูเก็บเกี่ยวเพิ่น ระยะเก็บเกี่ยวเพิ่นก็สิอยู่ประมาณที่ 45 ถึง 50 วันก็เริ่มเป็นฝักแล้วพี่น้องจ๋า 60 มื้อก็ได้เก็บตำแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับช่วงแสง การดูแลรักษานำเด้อพี่น้องจ๋า พี่น้องหลายๆ คนเพิ่นก็ย้านว่าหน่วยมันแข็ง เปลือกมันหนา เนื้อมันเสี้ยน พันธุ์นี้บ่เสี้ยน บ่หนา บ่แข็งเด้อพี่น้องจ๋า กินสดก็แซ่บ บ่เหม็นเขียว ตำก็แซ่บ รวมๆ แล้วคือกรอบแล้วก็หวานจ้า ถ้าแม่นพี่น้องท่านใดสนใจหรือว่าอยากได้เมล็ดก็พิกัดอีหล่าก็เอาไว้ให้อยู่ในกะต่าเด้อจ้า ปลูกง่ายจั่งซี้เป็นตาปลูกอยู่เด้พี่น้องจ๋า บ่ต้องยุ่งต้องยาก หาไม้หาค้างให้มันเสียเวล่มเวลา ปลูกง่ายสะดวกสบาย มีเครือบ้างแต่ไม่ถึงกับค้างเด้อพี่น้องจ๋า